สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพามาดูลูกงัวนะครับ ของ เอส เค ห้าสามห้า นะครับ เป็นลูกงัวของ เอส เค ห้าสามห้า นะครับ ซึ่ง ผมกำลังหัดเชือกนะครับ <laughs> เชือกมันพันขาไปพันขามาอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ อายุ ประมาณแปดเดือนแล้วนะครับ เป็นลูกของเจ้าตัวโพทองนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กำลังหัดเชือกครับ กินหญ้าเก่งแล้วนะครับ ก็เริ่มหัดเชือก คือ เอ่อ บ้านผมเวลาหัดเชือกงัวนะครับ จะไม่ยังไม่สนเทางัวจนกว่าอายุจะครบหนึ่งปี นะครับ พอครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยก็จะเริ่มสนเทางัวนะครับ เนื่องจากว่างัว งัวอายุตั้งแต่แปดเดือนจนถึงหนึ่งปีกว่าๆนี่เป็นงัวที่ซนมากนะครับ แล้วก็มันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยอยู่ในกลุ่มนะครับ มันจะแยกกลุ่มไปกินนะครับ ไปกินหญ้านะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงช่วงที่ต้องหัดเชือกให้มันนะครับ แล้วก็ ทำให้มันคุ้นเชือกนะครับ แล้วก็ ให้มันแพ้เชือกนะ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ามันแพ้เชือก ก็คือผูกเชือกเอาไว้ติดให้แน่นนะครับ แล้วมันก็พยายามพยายามจะดิ้นดิ้นหนีนะครับ ดิ้นที่จะเอาเชือกให้ขาดนะครับ แต่เชือกที่เราผูกเนี่ยเป็นเป็นเป็นเชือกเส้นใหญ่นะครับ เขาเรียกว่าคาวนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าคาว นะครับ นี่ให้ดูนะครับว่าเชือกเส้นใหญ่แค่ไหนนะครับ นี่คือนี่คือขนาดของเชือกนะครับ ถ้าเทียบกับหัวแม่มือผม นะครับ ประมาณสิบสองมิลนะครับ เป็นเชือกขนาดสิบสองมิล ซึ่งงัว งัวดึงยังไงก็ไม่ขาดนะครับ แล้วเวลาใช้ก็คือเราก็ เอาเชือกนะครับ เอาเชือกแล้วก็ขัดไม้นะครับ ขัดไม้อย่างนี้นะครับ ขัดไม้อย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ แล้วก็ไม่ให้มันรัดคอนะครับ จากนั้นก็ คล้องคอไว้ทุกเช้านะครับ ตอนออกจากคอก พอไปถึงนาเราก็จะ ผูกกับต้นไม้ใหญ่ นะครับ ตอนแรกๆมันก็จะดื้อเชือกนะครับ เรียกว่าพยายามที่จะ ดึงเชือกให้ขาดเพื่อที่จะให้มันหลุดพ้นจาก พันธนาการของเชือกนะครับ แต่ทีนี้ อพอเชือกใหญ่ พอเชือกใหญ่มันก็จะไม่สามารถที่จะดึงเชือกให้หลุดได้นะครับ มันมันจะทำให้ งัวที่ลูกงัวที่เราผูก รู้เชือกนะครับว่าเออมันไม่สามารถที่จะ ผูกเชือกเออดึงเชือกให้ขาดได้นะครับ ด้วยนิสัยของมันนะครับเพราะเขาเรียกว่ามันแพ้เชือกนะครับถ้ามันแพ้เชือกเมื่อไหร่เนี่ย เวลาเราจะดึงเชือกหรือบังคับงัวโดยใช้เชือกดึงมันจะง่ายนะครับเพราะว่ามันรู้ว่ามันไม่สามารถที่จะสู้กับเชือก ที่เราผูกไว้ได้นะครับนี่ก็เป็นการ หัดเชือกให้งัวนะครับ แบบชาวบ้านแบบบ้านผมนะครับ ในตอนนี้เนี่ยมันมันยังไม่ได้ ไม่ได้สนเทานะครับยังไม่ได้สนเทา ก็ใช้วิธีคล้องคอไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอสนเทาปุ๊บเนี่ย มันเราจะใช้เชือกที่เส้นเล็กกว่านี้นะครับเป็นเชือกที่เส้นเล็กมากซึ่ง จริงๆแล้วถ้ามันดึงมันก็ไม่มีโอกาสขาดนะครับแต่ถ้าเกิดมันรู้เชือกแล้วมัน มันแพ้เชือกตั้งแต่ตอนเล็กๆนะครับมันก็จะไม่ไม่ดึงเชือกขาดนะครับ ก็เป็นการ เป็นการหัดเชือกในตัวนะครับ ช่วงนี้มันก็จะต้อง ดูแลเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าโอกาสที่เชือกพันขาแล้วทำให้มันล้มนะครับล้มนอนหงายหรือล้มแล้วไปจมไปจมหนองน้ำนะครับหนองน้ำอย่างนี้ครับหนองน้ำแบบนี้นะครับ แล้ว มันถูกกดลงกับพื้นดินทำให้ขาดทำให้จมน้ำขาดอากาศหายใจมีสูง นะครับเพราะฉะนั้นช่วง ช่วงนี้จะต้องดูดูแลดีๆนะครับไม่ให้เชือกพันขานะครับ ต้องหมั่นดูแลนะครับ แล้ว ต้องผูกในจุดที่หนึ่งมีหญ้านะครับอันที่สองก็คืออยู่ อยู่ใกล้แม่แม่มันนะครับ อันที่สามก็คือจะต้องไม่มีต้นไม้ใหญ่ๆที่จะมาพันหรือมาคล้องกับเชือกนะครับเวลา เวลาผูก นะครับ ก็ผมจะ ทำอย่างนี้กับทุกตัวนะครับที่อายุถึงแล้วก็เริ่มที่จะ เตรียมสนเทาให้กับ ลูกงัวนะครับก็ต้องหัด ให้มันเดินเชือกเป็นก่อนนะครับถ้าเดินเชือกเป็นมันมันแล้วแต่ตัวด้วยนะครับบางตัวเดินเชือกเป็นปีก็ยังไม่เป็นนะครับบางตัวก็เดินเชือกเดือนสองเดือนก็เป็นเชือกแล้วนะครับเพราะการเป็นเชือกก็คือมันจะรู้ว่าต้องเอาเชือกไว้ตรงตรงไหนนะครับ แล้วก็เวลาเดินต้องเดินต้องเดินเอ่อเลี่ยงเชือกนะครับไม่เหยียบเชือกของตัวเองนะครับ ถ้าถ้ามันเหยียบเชือกมันก็จะต้องสลัดขาสลัดเชือกเชือกออกจากขาได้นะครับอันนี้ก็คือ เป็นเชือกแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดมันคล้องเชือกนะครับ ติดขาแล้วมันสลัดไม่หลุดนะครับหรือมันยืนนิ่งๆนะครับแล้วมันคล้องหรืออะไรประมาณนี้นะครับพันตัวแสดงว่ายังไม่เป็นเชือกนะครับ ไม่สามารถที่จะสุนเทาได้นะครับต้องรอก่อนนะครับ อันนี้ก็คือลูกขัดนะครับ ก็คือเอาไม้ธรรมดาเนี่ยนะครับ มาขัดกับเชือกตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้มันล็อกคอ ไม่ให้มันรัดคอนะครับ เป็นการกำหนดว่าเชือกจะต้องรัดคอลูกวัวถึงระดับแค่นี้เท่านั้น ถ้าเชือกรัดคอมากกว่านี้มันจะทำให้ลูกวัว หายใจไม่ออกนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นเป็นห่วงนะครับทำเป็นห่วงปลายเชือกนะครับ อืม ลูกของ เอส เค ห้าสามห้า นะครับ ดูมันครับ <laughs> ส่วนส่วนตัวเมียนะครับตัวนี้ lumpy skin ก็หายหมดแล้วนะครับ ทั้งตัวแล้วครับ ผิวเริ่มสวยเหมือนเดิมแล้วนะครับ แผลเริ่มปิด แล้วก็เริ่มมีขน งอกปิดแผลนะครับ ตอนนี้ก็งัวอาการปกติแล้วนะครับ เหลือแต่รอยแผลเท่านั้นเอง เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่เยอะ เนี่ยครับ เป็นจุดดำๆแค่นั้นเองนะครับ จุดดำๆเล็กๆเนี่ยครับ เท่านั้นเองครับ แล้วก็ที่หู นะครับ ที่หู นะครับ ผิวหนังปิดหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ที่หางนะครับ ที่หางก็ปิดหมดแล้ว ครับ ก็พามาดูนะครับ วิธีสอนเชือกลูกวัวนะครับ งั้นเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอคลิป ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมอย่างอื่นต่อนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตไล่งัวออกทุ่งก่อนนะครับ สวัสดีครับ